6 โมงครึ่งต้องอาบน้ำครับ เพราะว่าจะสายหรือจะดึกดื่นแค่ไหนเราต้องอาบน้ำก่อนนอนด้วย เราคือคนที่รักษาสุขอนามัยครับ
เยี่ยม
อะ เธอก็ไปอาบน้ำด้วยนะ
เราอาบมาแล้วเราอาบมา
อาบตั้งแต่ตอนไหน
อาบตอนเราออกมานี่แหละ
เธอยังไม่อาบน้ำเลย
เธอไม่ต้องอาบ
อาบตั้งแต่ตอนเช้าหรอ มันก็ไม่นับแล้วป่ะมันต้องเป็นอาบตอนเย็นแล้ว
ไม่เป็นไรน้ำฝนมี
อ๋อปีหนึ่ง ไม่เน้นอาบน้ำเน้นฉีดน้ำหอมอย่างเดียว เดี๋ยวพบเจอกันครับผมกับพี่ๆวงเลสซี่ล็อกซี่แล้วก็น่าจะมีพี่แซมแบ็กมาด้วยแล้วก็ ต่อไปก็จะพบเจอกันกับป๊ายปายโอริโอ้เต็มวงอย่าลืมที่สัญญากันไว้นะเฮ้ย แบทแมนอุลตร้าแมนสไปเดอร์แมน โอ้โห โอ้โห โอเคไหมลูก โอเคไหม โอเคไม่เป็นไร เอ้า